ผมนาย Shorty Bluejova กับ Real Yulgang Classic นี่คือเกมมือถือแนว MMO จาก Real Yulgang Mobile นั่นเองนะครับ โดยในเวอร์ชันนี้จะมีการปรับปรุงคุณภาพให้มันดีขึ้นครับ เช่น FPS ก็ไหลลื่นขึ้นมากกว่าเวอร์ชันเก่า และอาชีพฮีโร่อย่างฮันกวางกับฮารินก็สามารถสร้างได้เลยทันที โดยไม่ต้องไปเก็บเลเวลคลาสเดิมๆมาจุดตรงจุดตีอะไรไม่ต้องเลยครับ ส่วนอาชีพเดิมๆก็ยังคงมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทวนนะฮะที่เน้นในเรื่องของ HP กับ MP ที่ค่อนข้างสูง อาชีพธนูที่โจมตีจากระยะไกล แล้วก็มีความสามารถค่อนข้างสมดุลยกเว้นพลังป้องกันที่ด้อยไปนิดนึง อาชีพหมอดูเหมือน status จะน้อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเขามีความสามารถในการเติมเลือดครับ เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้เป็นอย่างมาก ส่วนนักดาบก็เป็นสายแท้งครับ มีพลังป้องกันค่อนข้างสูง และอาชีพกระบี่ที่โจมตีได้แรงสุดๆไปเลยครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ฮันกวางนะครับ ฮันกวางเนี่ยจะเป็นอาชีพสายแท้งที่มี HP กับพลังป้องกันสูงครับ และเนื่องจากเป็นอาชีพฮีโร่ทำให้ status พื้นฐานเนี่ยจะสูงกว่าอาชีพคลาสดั้งเดิม 30% เลยครับ ฮารินก็เช่นเดียวกันนะครับ มีพลังโจมตีกับ HP แทบจะเต็มหลอดเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนกิจกรรมในช่วงนี้ก็เยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นศึกใหญ่สถานยุทธภพชิงรางวัลมูลค่า 500,000 บาท ของรางวัลคร่าวๆก็จะมีจอมยุทธอันดับ 1 ที่มี Combat Power อันดับ 1 ซึ่งอันนี้จะจัดรวมทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทเลยครับ แล้วก็ได้รับฉายา และยังมีcostume สุดเท่พร้อม ruby อีก 50,000 ส่วนใครที่ได้อันดับ 2-5 ก็จะได้รับฉายาและชุดแบบนี้ รางวัลต่อไปจะเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งที่มี combat สูงสุดในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้คือรวมทุกเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ใครเซิร์ฟเวอร์มันนะครับก็จะได้รับฉายาจอมยุทธอันดับ 1 แล้วก็ ruby ไปอีก 5,000 ส่วนอันดับ 2-5 ก็จะได้ฉายาจอมยุทธแล้วก็ได้รับไป 3,000 ruby ส่วนคนที่เก็บเลเวลถึง 50 ขึ้นไปจะมีโอกาสลุ้นรับรางวัลพิเศษ เขาจะสุ่มแจก 200 รางวัลนะครับ 50 รางวัลแรกก็คือชุดที่เห็นนี้เลยครับ เท่ดีมีปีกด้วย ส่วนอีก 50 รางวัลจะเป็นการแจก ruby 5,000 เพชรนะครับ และอีก 100 รางวัลจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธระดับ S ครับ ส่วนใครที่เป็นสายเปย์ก็มีโปรโมชั่น Play More นะครับ เติมเงินครั้งแรกบวกไปเลย 50%ครับ อันนี้ต้องเติมเงินผ่านเว็บนะ ส่วนใครที่เล่นไลน์ก็ลอง add ไลน์ PayPark TH ดูนะครับ จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย และนอกจากนี้ยังมีการแจกของรางวัลในเกมอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของจริงเลยกันละกันว่าเป็นยังไง เป็นไงเขาแจกกันระเบิดระเบ้อเลยครับ สัตว์ขี่ก็แจกสัตว์เลี้ยงก็แจกชุดก็แจกครับ ได้ของมาแล้วก็เปิดเมนูได้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูด้านซ้ายล่างครับ สัตว์อัญเชิญนะครับผมเราสามารถอัญเชิญมาได้เลยทันทีครับ กดลงทะเบียนก่อนนะครับผมแล้วก็กดติดตั้งนะครับ เพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวน้องเขาก็จะมาช่วยแล้วครับ แล้วก็ดูด้านบนนะครับ มีสัตว์ขี่ด้วยถูกไหมนั่นแหละก็มาลงทะเบียนแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยทั้ง 2 รายการ หลังจากนั้นก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปดูแถบสุดท้ายเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นชุด costume ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ เป็นไง ได้รับ status แล้วก็ของรางวัลเพียบเลย โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นแวบๆ นี่นี่นี่อยู่ในหมวดยาครับ เป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์นะครับ ระดับ D ถึง S เลยก็กดใช้ไปได้เลย 10 รายการนะครับ อารมณ์ประมาณสุ่มกาชาปองครับ ได้ของมาเรียบร้อยแล้วก็กดใส่อัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ เขาจะได้ใส่ของที่ดีที่สุดให้เราครับ เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็พร้อมไปตะลุยโลกของโยกังแล้วนั่นเองนะครับผม วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ ดูด้านซ้ายได้เลยเป็นระบบ auto quest นั่นเองครับ เราคลิกตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวตัวละครเราก็จะเดินไปคุยกับ NPC ให้ ต่อสู้ให้แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทุกอย่าง auto หมดครับ เล่นแบบสบายๆชิลๆเลยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจัดการเลยคือ skill กับพวกยาใช่ไหมอ่ะ skill เนี่ยเราดูด้านซ้ายบนก็ได้ที่เป็นรูปกำปั้นครับ กดขึ้นมาได้เลยนะครับ skill ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ผมจะใช้ในการบอทเนี่ยผมจะดู cooldown น้อยๆเพราะว่าเราต้องเน้น DPS เป็นหลักใช่ไหมครับ ส่วน skill ที่มี cooldown นานต้องดูนิดนึงว่ามีความสามารถอะไรอย่างเช่นอันเนี้ยเขาจะแช่แข็งศัตรูได้ด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมก็จะอัพพวกนี้ก่อนเลย พวกที่ cooldown น้อยๆครับใช้ได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูปราณหรือว่า Passive Skill ด้วย ช่วงแรกก็อัพพวกพลังโจมตีเป็นหลักได้เลยครับ จะได้ฟาร์มเร็วๆเวลไวๆ ส่วนการตั้งค่า skill ก็เรียนรู้ก่อนนะครับ ถึงจะทำการติดตั้งได้ ซึ่งติดตั้งได้สูงสุด 5 skill นะครับ เวลาจะเรียนก็กดตรงนี้เลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยเรียนมันจะเป็นคำสั่งเรียนนั่นแหละ พอเรียนไปแล้วก็ level up ได้เลย และต้องดูค่า SP ด้วยนะครับว่าใช้เท่าไหร่ แต่บาง skill เรายังไม่สามารถอัปเกรดได้เลยทันทีนะครับ จะต้องเลื่อนขั้นก่อนแล้วเปิดเมนูขึ้นมาดูได้ครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ครับจะมีคำสั่งอัปเกรด เราจำเป็นต้องใช้ของ 2 ชิ้นเนี่ยในการอัปเกรดตัวละครนะครับ ซึ่งเขามีบอกนะฮะว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ และก็ของพวกนี้เนี่ยได้มาจากใต้ดิน 1,000 ชั้นนั่นเองครับ ใต้ดินที่ว่าเนี่ยจะเป็น dungeon นะครับ เปิดเมนูขึ้นมา มันจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้เลยครับ dungeon ทั่วไป ในเนี้ยก็จะมี dungeon เพียบเลยครับ เดี๋ยวค่อยพามาดูอีกทีแล้วกันครับ เรามาดูใต้ดิน 1,000 ชั้นก่อน ในนี้จะเป็น dungeon ประมาณหอคอยนั่นแหละครับ แต่ว่าเกมนี้เขาจะลงไปใต้ดินครับ และไม่ได้แค่ไอเทมอัปเกรดขั้นนะ ได้ทั้ง EXP ได้ทั้งพวกดาวที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละคร ได้เงินได้หินตีบวกเพียบเลยครับ และมันมีคำสั่งเคลียร์รางวัลด้วย คือวันหนึ่งเนี่ยเรามากดเคลียร์ได้1ครั้งครับเขาก็ทำการลง dungeon ตั้งแต่ชั้นแรก ยันชั้นล่าสุดที่เราลงได้เลย แล้วก็ได้รับของรางวัลกันไป ซึ่งอันนี้แนะนำว่าให้ไปกดรับก่อนที่ท่านผู้ชมจะนอนหรือว่าจะเลิกเล่นก็แล้วกันเนาะส่วนบรรยากาศการต่อสู้จะมี monster ออกมาทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะครับ จัดการ monster ครบแล้วก็จะมีบอสออกมา ถ้าเกิดว่าจัดการได้ ก็จะมีแอนิเมชันการโจมตีด้วยท่าไม้ตายของเราใส่บอสให้หงายหลังไปเลยกันทีเดียวเชียวครับ ส่วนยาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลับเมืองไปซื้อก็ได้นะครับ เราเปิดเมนูรถเข็นขึ้นมาด้านขวาบนมันคือร้านค้านั่นเองนะครับผม แล้วก็คลิกที่ร้านค้าที่อยู่ด้านซ้าย แล้วก็มาดูตรงนี้ครับร้านค้าไอเทมจะมีประเภทยาอยู่นะครับ ก็สามารถซื้อจากตรงนี้ได้เลยครับทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นมาถึงราวๆเลเวล 40 มันจะเริ่มเลเวลช้าขึ้นนะครับ แล้วบางทีติดเพดานเลเวลด้วย ถ้าไม่ถึงเลเวลเท่านั้นเท่านี้ไปต่อไม่ได้ แล้วมันมีอะไรให้ทำบ้างใช่ไหมอ่ะเปิดเมนูขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเอาที่สำคัญสำคัญก่อน ไปดูด้านซ้ายก็คือคำสั่งภารกิจ ในนี้มันก็จะมีพวกภารกิจหลักอยู่ด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้แล้วไปดูด้านบน มันจะมีภารกิจรายวันให้เรารับด้วยนะครับ วันหนึ่งรับได้ 12 ครั้ง และถ้าเรารับมาแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะ ปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มันจะผ่านเองโดยอัตโนมัตินะครับ และมันมี rank อยู่ด้วย ยิ่ง rank เยอะก็จะได้รับค่าประสบการณ์แล้วก็ของรางวัลมาก และเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภารกิจได้ด้วยการใช้ตำลึงครับ แล้วก็ดูด้านบนมันยังมีภารกิจรายสัปดาห์อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังเล่นไปไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับ และอันสุดท้ายจะเป็นภารกิจรองนะครับ อันนี้คือเวลาที่เราไปต่อสู้มาเราจะได้รับคัมภีร์มานะครับ แล้วเราก็กดใช้งานคัมภีร์เพื่อที่จะไปทำการต่อสู้กับ monster ใน dungeon นะครับ กดคำว่ายืนยันไปเลยก็ได้ แล้วการทำ quest ในเนี้ยจะเป็นการลง dungeon ด้วยนะครับก็จะมีแค่ monster ตัวนั้นๆเท่านั้นนะครับทีนี้โยกมาดูด้านขวาบ้างนะครับจะมีกิจกรรมวันนี้หรือว่ากิจกรรมรายวันนั่นแหละครับทำครบเสร็จปั๊บก็ได้รับรางวัลกันไปเพิ่มเติมครับแต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้ EXP หรืออะไรนะจะเป็นของรางวัลที่สนับสนุนการเล่นซะมากกว่าส่วนต่อมาจะเป็น dungeon ที่อยู่ด้านขวานะครับก่อนอันนี้พาไปดูใต้ดิน100ชั้นแล้วใช่ไหมครับถ้าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีอย่างอื่นอยู่ด้วยอย่างเช่น dungeon ประจำวันนะครับอันนี้ก็ลงมาฟาร์มของได้เลยได้รับ EXP แล้วก็ได้รับไอเทมเป็นจำนวนมากแต่ว่ามันจะมาตามรายวันนะแต่ละวันก็จะมีไอเทม drop ที่ไม่เหมือนกันส่วนต่อมาจะเป็น dungeon ค่าประสบการณ์ก็เอาไว้ฟาร์ม EXP นั่นแหละครับได้ EXP ค่อนข้างเยอะเลยถ้าเทียบกับ dungeon อื่นๆต่อมา dungeon Elite อันนี้ก็ไว้ปล่อยบอทเหมือนกันครับเขามีเวลาให้เราทั้งหมด30นาทีและอีก dungeon คือหินคุณสมบัตินะครับก็วันหนึ่งจะสามารถเข้าไปรวบรวมได้ทั้งหมด30 ครั้งครับในนี้ก็จะมีทั้งหินโจมตีหินป้องกันแล้วก็หินประลองครับใน dungeon นะท่านผู้ชมต้องเดินหาแร่เองนะครับมันก็มี3สีอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นแหละและถ้าเกิดเจอหินก้อนใหญ่ก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้นะครับผมมันดีกว่าหินก้อนเล็กๆแบบนี้ไงนอกจาก dungeon ทั่วไปแล้วยังมี dungeon ปาร์ตี้เอาไว้สำหรับเล่นกับผู้เล่นอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ dungeon แรกสงครามฝ่าวงล้อมภูผาบุรพาอันนี้สามารถลงได้2คนนะครับแล้วก็จะได้รับหินมาใช้ในการอัปเกรดพวกอาวุธแล้วก็เครื่องป้องกันครับ dungeon ต่อมายุทธภพไร้เทียมทานอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันด้วยนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยจะเจอกับ monster ตัวอะไรนะครับส่วนของรางวัลก็ได้ EXP แล้วก็กล่องสุ่มเครื่องประดับครับ dungeon ต่อมาสงครามพิทักษ์ชุมนุมลมดำครับอันนี้ลงมาแล้วจะได้รับขวดยา XP เพิ่มค่าประสบการณ์ 5% ได้30 นาทีนะครับแล้วก็มีกล่องสุ่มยาด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะได้ยา HP หรือว่า MP เนาะแล้วก็จะได้ยันคุ้มครองด้วยครับเวลาที่เอาไปตีบวกก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันลดลงได้เมื่อตีพลาด ส่วน PVP ของเกมนี้ก็มีนะครับจะอยู่ที่คำสั่งสนามรบครับแต่ว่าตอนนี้มันมีแค่การประลอง1ต่อ1เท่านั้นนะครับและจะต้องเล่นไปไกลด้วยว่าจะเปิดส่วนใครที่มีสำนักหรือว่ากิลด์แล้วก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นสงครามป้อมปราการหรือว่าสงครามสำนักครับถ้าพูดถึงสำนักนี่แนะนำว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ให้หาอยู่ไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะมี quest ของสำนักให้ทำด้วยได้รับของรางวัลเป็นจำนวนมากเลยครับใครที่ไม่มีสำนักแล้วก็เสียเปรียบครับและนอกจากนี้ตัวเกมยังมีบอทออฟไลน์ด้วยนะครับเผื่อใครไม่สะดวกเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยเนาะเราไปดูที่เมนูได้เลยครับจะอยู่ด้านขวาบนครับรางวัล login นั่นเองนะครับอันนี้คือรางวัล login รายวันนั่นแหละอย่าลืมมากดรับรางวัลด้วยเนาะแล้วก็ด้านซ้ายบนครับเห็นรางวัลออฟไลน์ไหมเวลาเราออฟไลน์ไปครับกลับเข้ามาเขาจะให้เราเลือกได้ด้วยครับว่าจะเอาอะไรครับอย่างเช่น EXP เงินหรือว่ากล่องดาวที่จะได้รับเศษของดาวไปอัปเกรดตัวละครอีกทีทีนี้เรามาดูส่วนของการพัฒนาตัวละครบ้างดีกว่านะครับอันดับแรกเลยคือไปดูที่กระเป๋าของเราก่อนนะครับแล้วก็มาที่แท็บขวดยาบางทีเราไปลุยภารกิจมาเราได้มาเป็นกล่องพวกอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถมากดใช้งานได้เลยที่นี่เมื่อเราได้ของมาแล้วก็ใช้คำสั่งใส่อัตโนมัติเลยก็ได้นะครับเขาก็จะวิเคราะห์ให้ว่าตอนนี้เราใส่อะไรที่ดีที่สุดได้บ้างก็จะใส่มาให้เลยทันทีนะครับส่วนอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยเราก็เอาไปทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นการขายหรือว่าเอาไปเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดอาวุธที่เราใช้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับส่วนเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยครับให้เราไปที่โรงตีเหล็กก่อน ถ้าเอาที่เปิดช่วงแรกเลยก็คือการอัปเกรดเลเวลอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมก็ใช้ไอเทมชิ้นอื่นที่เราคิดว่าไม่ใช้แล้วมาเป็นวัตถุดิบได้เลยนะครับทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับยังมีอีกเป็นตับเลยเห็นไหมครับอันที่2เนี่ยเป็นการเสริมพลังหรือว่าการตีบวกนั่นเองนะครับผมมีอัตราความสำเร็จด้วยนะถ้าเกิดว่าล้มเหลวเลเวลการเสริมพลังก็จะลดลงนะครับเราสามารถใช้ยันอันนี้ได้เพื่อที่จะไม่ให้มันลดลงนั่นเองครับเดี๋ยวผมลองตีบวกดู 60% จะขึ้นไหม บวก1ไปดิขึ้นไหม โอ้โหแสบตาเลยครับขึ้นครับผม ส่วนการเลื่อนขั้นกับหลอมรวมเนี่ยอันนี้ขอโทษด้วยจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่ามันสามารถเลื่อนระดับได้ไงเช่น S ก็จะกลายเป็น SS อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องตีบวกมาเลเวล30 ก่อนแล้วก็บวก 5 ก่อนนะครับมันถึงจะเลื่อนขั้นได้เนาะส่วนต่อมาเป็นการเปลี่ยนความสามารถครับอันนี้ก็ใช้เพชรแดงในการสุ่มใหม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็สุ่มไปเรื่อยๆเนาะส่วนเพิ่มขีดจำกัดท่านผู้ชมต้องมีอุปกรณ์ระดับ SR ก่อนก็เรียกได้ว่าเล่นไปอีกหลายวันกว่าจะมีนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาหินคุณสมบัติจำหินพวกนี้ได้ไหมที่เราไปขุดมาจากใน dungeon แต่ว่าบางทีมันไม่ได้มาเป็นหินไงมันได้มาเป็นเศษอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งหลักการมันจะคล้ายๆกับอาวุธเลยก็คือจะมีเรื่องของการอัปเกรดโดยเราเอาไอเทมที่เราไม่ใช้แล้วนี่แหละเป็นวัตถุดิบส่วนการเลื่อนขั้นก็คือต้องตีบวกหินเนี่ยให้มันครบเรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะทำการเลื่อนขั้นได้ส่วนเสริมพลังลักษณะพิเศษนะครับคือบางอาวุธมันจะมี option รองอยู่ด้วยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องใช้อาวุธชนิดเดียวกันนะครับมันถึงจะสามารถเลื่อนขั้นได้ ส่วนอันสุดท้ายคือการแยกส่วนก็ตรงๆครับคือการแยกส่วนนะครับก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับแล้วก็กดแยกส่วนมันก็จะคืนพวกวัตถุดิบกลับมานั่นเองครับวัตถุดิบที่เราได้มาก็สามารถเอาไปสร้างสิ่งของได้ด้วยนะครับแต่ว่าพูดตรงๆนะช่วงแรกไม่ค่อยได้สร้างอะไรหรอกนะครับเพราะว่าทรัพยากรที่ใช้มันเยอะและบางทีเราไปเปิดกาชาปองมีกล่องนู่นนั่นนี่มาเปิดอาจจะได้ของดีมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้มาคราฟของเลยก็ได้ส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็มีนะครับไปดูที่ร้านค้าได้เลยที่เดิมนะครับผมจะมีแถบร้านค้ากาชาอยู่เห็นไหมครับนี่แหละใครอยากจะมาเปิดอะไรก็ลองดูเลยกันละกันนะครับมีทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่แล้วก็แหวนสร้อยอะไรพวกนี้ครับ ส่วนชุดแฟชั่นก็มีกาชาอยู่เหมือนกันนะครับด้านซ้ายเห็นไหมกาชาชุดแฟชั่นนะครับผมส่วนคนที่อยากได้ชุดแน่ๆไม่อยากสุ่มกาชาก็อยู่ที่แพ็กเกจแรกอันนี้เลยแพ็กเกจจิ้งจอกเก้าหางนะครับเราจะได้รับเป็นชุดไปเลยโดยไม่ต้องสุ่มกาชาส่วนกาชาฟรีก็มีนะครับอยู่ที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมอันเนี้ยมันจะมี quest ให้เรามาเปิดด้วยนะครับอย่าลืมมาเปิดนะเขาจะให้เราเปิดฟรีวันละ6กล่องนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะใครจะได้อะไรบ้างทีนี้แวะมาดูกลุ่มดาวด้านซ้ายล่างบ้างดีกว่าครับเศษดาวอันนี้เราได้มาตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมที่เราไปลง dungeon ใต้ดินมานะครับซึ่งเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะอัปเกรดอะไรเป็นหลักนะครับมันสามารถอัปเกรดแยกได้ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยอัปเกรดให้ตันก่อนแล้วค่อยย้ายไปดาวอื่นอะไรเงี้ยก็คือเราเลือก status ที่เราต้องการแล้วก็อัปเกรดไปก่อนได้เลยแต่ก่อนจะอัปเกรดดูด้านซ้ายนิดนึงมันมีหมู่ดาวอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเผื่อ status ที่เราต้องการมันมาอยู่แถวนี้ก็มาเลือกอัพตรงนี้ก่อนได้เลย และอีกอันหนึ่งก็คือสมุดสะสมที่อยู่ด้านซ้ายล่างครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้จะไปบอทที่ไหน แล้วอาจจะย้อนกลับไปบอทที่เก่าๆก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ข้อมูลของมันมาครบเนี่ย มันจะบอก status ให้กับเราครับ และถ้าเกิดกลัวหาไม่เจอไม่เป็นไรครับ เขามีตำแหน่งบอกเลยครับ กดปุ๊บเดี๋ยวตัวละครเราเดินไปหาให้เองเลย ส่วนต่อมาเป็นฉายานะครับ ฉายาของเกมนี้เมื่อเราได้รับมาเรียบร้อยแล้วกดลงทะเบียนด้วยนะ พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บจะได้รับ status เลยโดยไม่ต้องติดตั้งนะครับส่วนอีกอันนึงคือผลงานครับ อันนี้คือจะเป็น achievement ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ความพิเศษของมันเลยคือว่ามันได้รับ EXP ด้วย ได้เงินด้วย และมันจะได้รับค่าประสบการณ์ของยศของเราด้วยครับ และยิ่งยศของเราสูงขึ้นเนี่ย มันจะบวก status ให้กับเราอีกด้วยนะครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่า การตั้งค่าก็มีเรื่องของการตั้งค่ากราฟิก อันนี้ผมปรับสูงที่สุดแล้วนะ ภาพก็จะค่อนข้างดูดีคมชัดนะครับ FPS ก็ปรับมาเป็น 60 เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะปรับอย่างอื่น เพิ่มเติมก็ได้นะ อย่างเช่นเอฟเฟกต์การต่อสู้นู่นนั่นนี่นะครับ ก็สามารถเปิดไว้เลยก็ได้ หรือจะเปิดแค่เฉพาะตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าไม่อยากจะโชว์คนคนโคตรเยอะเลยอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะมาลดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะติ๊กคำว่าเห็นแค่ชื่อเท่านั้นก็ได้นะครับ คนที่อยู่ในหน้าจอก็จะหายไปหมดเลย ส่วนการตั้งค่าภาษาของเกมนี้จะอยู่ที่ข้อมูลนะครับ อันนี้ก็กดได้เลยเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมี item code แล้วก็แวะเวียนกันมาบอกหน่อยครับ สามารถมากรอกได้ที่นี่เลยครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมแวะไปดูกันนะ